สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการรับตัวละครฟรีๆเลยนะครับผมนะทุกคนครับตัวละครฟรีๆเนี่ยนะครับผมนะนี่ครับผมนะสามารถรับได้ฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะทุกคนครับใครอยากได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ
ลมเก้าพวกมึงรู้ดีว่านี่คือซิมบับเว ขับข่าวให้พวกมึงรู้ทีว่านี่คือซิมบับเว
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel KTC Gamer มีจุดนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับตัวละครฟรีๆนะครับก็จะมีตัวละครอยู่ประมาณหกตัวนะครับผมนะก็สามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับผมนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผมกิจกรรมตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการแจกตัวละครฟรีๆนะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ใส่เต็มทุกวันนะครับผมแจกตัวละครฟรีๆนะครับผมนะทุกคนครับก็วันที่แปดนะครับผมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีเป็นกล่องตัวละครนะครับกล่องตัวละครถาวรนะครับผมแจกฟรีไปเลยนะครับผมแล้วก็ในกล่องตัวละครนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะครับผมมีตัวละครอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะก็จะมีหงอคงนะครับ ฮายาโตะโมโคคาเพล่าแม็กซิมชิโร่ราฟาเอลนะครับรูเกต้าพาโลมาครูโจเซฟ เอ หนึ่งสองสี่ลอร่า เคลลี่ แอนดรู ดาชา อ่า มิเกล นะครับผม สเตฟี่ ซานิ โนโตล่า อันวาโร นะครับผม มิชา อ่า แคโรลีน นะครับผมนะ นิกิตากล้า อ่า โอลิเวีย นะครับผมนะ ฟอร์ด แล้วก็ตัวละครอันโตนิโอ นะครับ ตัวละครนี้นะครับ จะอยู่ในกล่องสุ่มตัวละครนะก็จะแจกฟรีถาวรไปเลยนะครับผมทุกคนครับก็ถ้าเกิดว่าดวงดีนะครับก็อาจจะสุ่มได้ตัวละครดีๆแต่ถ้าเกิดดวงซวยก็อาจจะได้ตัวละครที่ไม่ดีนะครับผมถามว่าได้ตัวละครซ้ำมีโอกาสออกไหมนะครับ ก็อาจจะไม่มีโอกาสออกนะครับเพราะว่าตัวซ้ำเนี่ยถ้าใครมีอ่ะอาจจะได้เป็นโทเค็น เอฟ เอฟ มาแทนนะครับหรือว่าใครมีตัวละครครบทุกตัวที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับก็อาจจะได้เป็นโทเค็น เอฟ เอฟ มาแทนนะครับหรือว่าตัวโทเค็น FreeFire นะครับผมนะส่วนใครไม่มีตัวละครตัวไหนเนี่ยก็คาดว่าในกล่องถ้าเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ได้รับตัวละครตัวที่เรายังไม่ได้นะครับ เอาละต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครนะครับผมเป็นตัวละครพิเศษนะครับที่มี skill กดใช้จะมีตัวละครพิเศษนะครับผมนะอยู่ประมาณหกตัวนะครับผมก็คือตัวละครเจลนะครับผมตัวละครโจต้า ตัวละครเคนะครับสกายเลอร์อโลกนะครับผมโครโนก็จะมีอยู่หกตัวที่แจกฟรีนะครับ ก็หกตัวนี้ก็แจกฟรีแต่ว่าไม่ได้แจกถาวรนะครับผมแจกฟรีตัวละสามวันนะครับผมนะย้ำนะว่าตัวละสามวันนะครับผมสามารถรับได้วันที่แปด เก้าพฤษภาคมนะครับเป็นผู้รอดชีวิตพิเศษนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเรารับไปเนี่ยนะครับเราจะสามารถเล่นได้ทั้งหกตัวละครเลยนะครับแต่ว่าจะเล่นได้แค่สามวันเท่านั้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรารับโคโน่ไปใช่ไหมวันที่แปดก็คือวันพรุ่งนี้ถ้าเรารับโคโน่นะครับเราก็จะได้โคโน่มาสามวันแล้ววันที่เก้าถ้าเรารับโคโน่อีกเราก็จะได้เพิ่มมาอีกสามวันนะครับเป็นห้าวันหกวันประมาณนี้ นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเรารับครบหกตัวเราก็จะได้ตัวละครรวมๆกันก็จะประมาณหก สามสิบแปดก็จะได้รวมๆกันก็ประมาณสิบแปดตัวนะครับผมทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครถาวรนะครับผมอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับเป็นกล่องสุ่มแล้วก็ตัวละครพิเศษเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมก็แจกให้เล่นวันที่แปดและวันที่เก้านะผมแจกสามวันนะอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับตัวละครเนาะมันจะมีตัวอะไรบ้างเนาะที่แจกฟรีเป็นตัวละครพิเศษนะครับก็แจกให้เล่นฟรีนะครับสกายเลอร์เคโคโนนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อตัวละคร เอล็อกนะครับผมเอล็อกแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวละครเจลนะครับเจลจะเป็นตัวนี้นะครับ
I am the fists of the law.
นี่นะครับเจลจะเป็นตัวนี้
I am the fists of the law.
นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนกล่องสุ่มตัวละครถาวรนะครับก็จะแจกตัวละครทุกตัวนะครับ แต่ว่ายกเว้นตัวละครพิเศษนะครับที่ไม่แจกนะครับก็สำหรับตัวที่เขาไม่ได้แจกถาวรนะครับก็จะมีตัวเจลโจต้าเอล็อกโครโนสัตจารย์เคหรือว่ามิสเตอร์เคแล้วก็สกายเลอร์นะครับที่ไม่แจกถาวรนะ ส่วนที่เหลือก็แจกฟรีถาวรโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พลิกชีวิตด้วยฟาร์เมอร์ ใช้เงินเหมือนกระดาษไม่เคยขาดเบอร์ ผลงานกูป๊อปที่กูตายัด อย่างกูไม่ไทสันกูกล้าฟัดรัตซี่ว่าเร็วเจเว็บร้อยสิบบึ้บไปแล้วใครจะกล้าครับ อ่า อ่า แล้วใครจะกล้าวัด